ของคุกกิ๊กสาวน้อยลาสานอีกแล้วืัอนี้คุกกิ๊กท่านมาอยู่กับคนที่ถูกหวยค่ะทุกคนแม่คุกกิ๊กท่านซื้อเลขเนาะถึกเลขกุกกิ๊กถึกเลขซองผ่านกีบโูว่าจีได้เท่าไหร่แมนปรทธานหูนะเพราะว่าเพื่อนยังบ่ได้เอาเงินมาให้เฮานอคือคือตะเมื่อวานเนาะเป็นวันพระหัทแมนนี่นี่ก็จะเป็นบินเลขเนาะบินเลขเนาะบินเลขเพื่อนจะเขียนเซจียให้เนาะอ้าวมันคือเป็นหูกับดานอะ มันเป็นกองนาบบเป็นกองล่างดิมันเป็นกองนาทุกคนถ่ายกองล่างให็นเพิ่เยิะเลโก้กิ๊กถ่ายกองล่างด้อวันี้เป็นใบบินทึงห่วยเนาะเอ้ยเทกเลขเทกเลขเพราะว่ามันจะเป็นนันแบบเบาจังไ๋วาแม่ค่านีจะเป็นนางซื้อกุกกิ๊กเอ้ยซื้อแม่กุกกิ๊กทองเบาผิกเบาพิดๆๆๆๆๆๆนี่มันจะเป็นหน่วยของบุคคนเนาะทุกคนมันบบเป็นห่วยพัฒนานะอ่าค่าจะไปสร้างซื้อน้ำขึ้นเนาะ เพิ่มขึ้นกันยังปร่ทันมาเธอแม่สิเทามคามฝันแม่แม่กุกกี้คันบอกไอ้อู้บอกเพื่อนแมกทุกคนบอกทุกคนพ่นโบซื้อนะําแม่กุกกี้จะคนเลยทุกคนนี <c oughs> ซื้อนะําแล้วแม่กุกกี้ไปซื้อ <c oughs> แล้วมันไปทาเบิ้งนะว่าตอนเงินผ่ามันจะมีท่อใดเนาะเฮาบบเด้ตัวเนาะไอ้นี่เนาะจะบอสเท่ๆเลย <c oughs> เท่ๆแล้แลทสิให้ตอนแม่ค้าพันเอาเงินนั้นมาให้เราจะซู้กันวได้เท่าใดนะแม่สีถทาแม่ว่าเราคนฝันมาด้วยแม่ แม่ฟันมั้งออ,อันแม่ฟันนาะแม่ไปนาไปนาแล้วนำคืนแล้วเห็นปาล,าลาไล่ยล่ปลาไล่แท้ไล,ล,ล่ว่ามีแต่ปาคอปลปคอกับปลาสมพองวันนี้ได้ปลาทุกคน <c oughs> ต่ปาคอแม่แบบปลปคอ,คอคจับง่ายๆนะจับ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 เอามีตัวหนึ่งปงงุ๊งยิ่งยิ้มส่งเพล่ยยาวง่ายแม่เอาท่งท่งกันท,ท่งเป่าปุยนะผ่ายท่งเป่าปุยนั่นไปไป,ไปนำการนั้นมี แม่ไอ้กแน่มีลูกแน่อ่ามีเฮาแน่เออแล้ววันนี้แม่ก็เก็บป่าใส่งถงจนมาห้างก็ออกหัวก็ออกแต่มันกับบริดินเด้แล้วแม่มมก็เอามาเอามามาแล้วแม่ก็ตื่นแม่ฟันละวันแม่ว่าตกปิงจับแล้วแม่ละเสาเอาป่าแล้วแม่ละตื่นล้นแม่ก็ว่าซ่วยอู้ฟังอูอ่าฟองฟันเห็นปลาคอปลาดุกนี่เชีช่ยเงินได้เห็น่าแม่ก็ว่าโอ้โหเป็นเชี่ยะละบ่เป็นเสาเนี่ยเอาเงินให้บิ๊กอยู่ ลาบส่เมาคูนกับเมาคูนก่อยากไปไอบินอันนี้นะแม่ว่าอันเฮ้ยคนบล่อกเงินให้ได้แม่ว่าอันคันฟันเห็นปลาข้าวนี้สิได้เงินปกติเคยฟันแต่ว่างวดนี้ฟันเห็นปลาคอปลาดุกนี้โอ้คือเสียเงินแล้วแม่ไปตลาดเมื่อวานนี้แม่ไปตลาดไปอันหาไอบิกไปรับไอบิกไปละเห็นเข้าค่ายเล็กกับวัตถุบริสุยานบริุขเพราะว่าโบโบคอยซื้อเล็ก แม่แม่นบเรมักซื้อซื้อเลขแล้วก็เลยว้าคือว่าเสียงเสียงเบิ่งกว่าหน้าละถโถูให้มู่โูให้มู่ซื้อให้จดให้กันก็เลยจดใส่อันนี้ให้จดใส่ละซื้อห้าพันกีบอันนี้มันมันซ้มซูนเจ็ดซูนมันซีเป็นอันเลขอันทางประเทศลาวเขาเขาซีหองว่าอันเล็กกว่าง่ายแล้แม่ซื้อซื้อห้าพันกีบ ตัวส้ำซุ่นทันซ่งองผันตัวเจ็ดซูนทันซ้ำผ่านแน่ะซื้อแนวเดิมมันจึงให้หัวซ่องล้านผ่านผันหนึง่งถ้าเป็นห้วยอันห้วยรัฐบาลผ่านหนึง่งผ่านมึงได้หกสิบพันถ้าเป็นห้วยโจดย์แบบนี้พัานหนึ่งได้ 70, ไ<ล>เจ็ดสิบพันแล้วเมละซื้อห้วยจดแบบนี้<อ>ล้านเั็นมาหรอวะ <laughs> เป็นเนอาเองินห้วยมาให้เรา อันเอาันบอคอยใช่หระจดซ้ำสักพันเออจดจดซ้ำผันแล้วเมื่อคืนนี้แม่ก็บริบริเบิ้งเงินห้วยยูโทรทัศฐเลยเพื่อนรักเจ้าโทรมาบอกเพือโทรมาบอกอันผู้ที่แม่ซื้ออันโทรมาบอกว่าอันเฮ้ยเพิ่นถึกเล็กเด้อเหรอเป้าดีใจขนาดเคือว่าคือสิได้ไล์คือสิได้ไลน์เออทุกคนพวกกิ๊กจะบอกให้อทุกคนฟังเนาะอันมือนั้นแต่รุนโดนแล้วเนาะตะตะรุนโดนโดนโดนแล้ว กุกกิกฮันฝันว่าไปเหินปอกกี้ฮันเขาขี่ตัวมาเนาะขี่ตัวมาละเอยขี่ตัวร้างเออขี่รถทีบลงรลคือวขี่ไล่โตแล้วขี่รถทีบละไปต่ําหัวแล้วเป็นตัวร้างกับตัวมาทุกคนแล้วกุกกิ๊กแล้วบอกแม่ฮันไปซื้อเล็กสร้างแล้วบอกซื้อเล็กมาเนาะแล้วบอกเมื่อธนาแล้วซื้อเล็กสร้างออกเล็กมาอุ้ยเลยเจอขนาดกุกกิ๊กว้าวสู้แมปปลาว้าวสู้ไอ้ตุ๊กฟังเนาะเพราะว่าอ กอสมมติถ้กับย้อนแม่แม่พวกมักซื้อเลข <laughs> แม่อล่ะตอนนั้นกูกคิกฮันบอกบอกแมจ่จันว่าอันเอาฟันว่าเอาฟันเห็นเลขซองสุ่นระบาดซื้อออกมาเลขออกมาสุ่นซองเนาะโอ้ยอันมือซื้อเป็นเลขอันเด้อเลขงูอะซ้ำซ้ำซองเอองูมันนะระซองซ้ำลิงเออออกซองซ้ำเออ เ่นาะลูกกรลิงอยู่เลยอนติเอาวันนี้ทำมาทาเบิ้งแล้เงินเล็กจะเป็นอะไรเนาะจะจับก้อนแรกนะได้เท่าใดเตีมติดตามเบิ้งเ้อจะได้สองร้อยล้านหรือว่าสองล้านหรือว่าสองแสนหรือว่าแสนหนึ่งเราไปเอาเงินมาแล้วแล้วเนาะ เอาไปเอาเงินมาแล้วลวนี่งเงินถึกเลขเส้นกับสาวพันกิบนะสาวพันบวหัวไปเซอเติมบัตรแล้วนะทุกคนได้สองบัตรนอนนี่เนะาะใบนี้จะง่ายก้นย 10, นะ่นใบสิบพันเนาะกับใบห้าพันใบพันหนึ่งอันนี้จะเป็นใบใบห้าสิบจะเป็นใบกลางกับเงินแสนละแม,นะม่เนาะแบบหกครึ่งถ้ามีเงินอันนี้สองใบก็จะเป็น หนึ่งแสนกีบเนาะจะลายกรหมู่มันจะเป็นใบยังเกาะนี่เงินอนนนี่คือล็อกจะจะเต่าแล้วเนาะนี่เนาะนี่ก็จะเป็นเงินที่เฮาถือเลขเนาะเฮาเอามาโซ่เลยเนาะทุกคนพันหนึ่งนี่ได้เจ็ดสิบพันอืาสองพันได้แสนสี่สิบพันเป็นเงินไทยเป็นเงินไทยเทถอะบุฮอนลอยบุฮอนฮาลอยสั สี400่ร้อยไปน้อยนึงนี่แหละอ๋อสี400่ร้อยไปน้อยนึงเนาะทุกคนถ้าสี่ร้อยไปจะเทีอยู่อ่าแสนกับสี่สิบพันกะิบเนาะเพราะว่าร้อยหนึ่งมันทึบห้าร้อยมันทึบนันแสนแสนหกแสนเจ็ดนั่นล่ะเฮ้ยใแสนสี่อันนี้จะแจนแสนสนะี่เนาะวันนี้ทึบแสนสี่ วันหน้าบางวันจะทื่หาล้านแต่ว่าแต่ว่าซื้อเลงกันบุเคยซื้อเพิ่มขึ้นยังไงบอสเนียนจะผานกีบซ่องพันซ่องพันพันเนื่อ้อยนตอนตอนนั้นได้พินมาซื้อเลงเราซื้อตัวเธอเด็กกับแม่ตัวละพันซื้อหมดน้ำบ่อสเเมื่อนั้นออกเลงกันเด็กก็บบอสมะฮะ วันนี้ออกเลยปามใหญ่เงินนี้ออกเลยปามใหญ่ไออู้แม่กูกิ๊กบอกกับโบซื้อเนาะถ้าซื้อก็คือจะมีเงินเพิ่มโตมีเงินไปซื้อกินต่อเนาะนี่นี่จะเป็นเงินที่ถือหวยครั้งแรกเนาะหไายครั้งแล้วไายครั้งแล้วแต่ว่าครั้งนี้กูกิ๊กมาเหตุคิดไม่คุคนเบิ่งเนาะประมาณาครั้งแต่แต่แม่เกิดหมากจะสิจักครั้งเด้อสองสา,สามเดือนสองสามเดือนหนึ่งหกสิบพัน นี่เนาะทุกคนนี่ก็จะเป็ okay, นเงินที่หวยเนาะทถึกเลขวันนี้ก prove, <m oney> <m oney> like ็สิดถึกไล่ก ut> ูมูติบ่แเซนซีแม่ตัวกูกี่กว่าแยกกิ๊กแม่ถึกเลขสองล้านป่ายนอนบลับก็เสื้ออนอนบลับเมื่อคืนเลยทุกคนไอ้บีกเสื้อ่าแม่ถึกเลขสองล้านป่ายคิดว่าจะมีเงินอยู่ต่อชักประมาณสี่ห้าวันแต่สุดท้ายแม่ดันมาตัวโกนอันก็กินยังตื่นมาแม่จะถึกเลขทอเดเทพนวะ วันนี้หฮมมาเสลยแล้วเนาะทุกคนว่าถึงเทาานี้เนาะนี่ฮาไปเอาเงินมาแล้วเอา,ากันจะเสลยทุกคนให้ทุกคนเบิงนะ่งเนาะนี่จะเป็นเงินแสนกับสี่สิบพันกีบนี่ซองเบอร์นี้จ้ะเป็นสี่สิบเนาะเบอร์ 40, สาพาซองใบนี้จะเป็นสี่สิบพันกีบเนาะซองใบนี้จะเป็นเงินแสนหนึ่งแสนจะเป็นเงินใหญ่ก้นมูนเราไปซื้อ,อยังกไ้แต่ว่าหามขึ้นไปแสนหนะึ่งแสนสองแสนสามเนาะมันจะไม่มีเงินใบสองแสน อ <G ül> ยากมีแบบเงินลาเฮาอยากให้มีเงินใบละลานเนาะคือจิค่ะคือใบละแสนก็นยังทายาค่ะทุกคนซื้อยากซื้อยากทา,ายากห้ากันอยาก,าก,ยากทุกคนมือหนึ่งเฮาจะอ่าสมุดเนาะเฮาไปดำนาหรือว่าเฮาไปเฮ็ดเวียกหยังเฮาจะได้ห้าสิบพันหรือหกสิบพันเนาะมันจะบกขึ้นแสนเนาะเพราะว่ามันเป็นเวียกเป็นเวียกดำให้ดำนานี่จะ ทึกเนาะเวียดดัให้ดัมนาแล้วก็เวียดคันเดิร์กก็แม่ดัมไฮดัมนาเสียยาให้ย,าย,าย,าย,ยัง่งไหนเละเป็นเส้นเวียดกันก็จะเป็นห้าซิ่ธรรมดาเดี๋ยวในโมเมนก่อสร้างก่อสร้างกับสิแพงขึ้นมาหนึ่งมือละเส้นสาวมือละเก้าสิบแปดสิบเสียยาห้จะแมนห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบลงมาเนาะเจ็ดสิบมีเจ้หกสิบดัมนาก็คือกันก็เนาะดัมนาก็คือกันทายจ้างเป็นมือคันท้าฮับเมา้ากับ เจเฮ็ดไก็ได้ลายถ้าเจ้าเฮ็ดาย่บางเทือกได้ผู้ละแสนสาวเสียนสี่สิบเนาะไหมเนาะคนมือนี้กูกกเฮ็ดคลิปแม่ทึกหวยเนาะแม่กับโบเคยทึกดุทึกดันแล้วก็กิ๊กกบมาเฮ็ดให้ทุกคนเบิ่งเนาะกุกกกะจะขคอตัวหลาไปก่อนเนาะถ้าภ่ามาคลิปนี้กาอย่าลืมกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจกุกกเฮ็ดคลิปต่อไปเด้อบายฝากทุกคนกดกระดิ่งติ๊งติ๊งติ๊งแจ้งเตือนกุกกน่เนาะ